ทุกคนชิคไปเจอนมเปรี้ยวดัชมิล four in one รสใหม่มาค่ะ ที่ใครๆเขาบอกว่าเป็นรสชาติของ Gen Z สุดๆ แบบที่ Gen Z ชอบอะไอเราก็สงสัยมานานแล้วทุกคนว่ารสชาติที่ Gen Z ชอบอะจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาลองกันค่ะ นี่เลย ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลนะคะ four in one สูตรลดน้ำตาลลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะรสยูสุสตรอเบอรี่นะคะระเบิดความฟินไม่มีกั๊กเลยค่ะ มาลองชิมกันดีกว่าค่ะทุกคน หืม Oh my god ทุกคน มันหอมอร่อยมากเลยอะคือดื่มแล้วมันสดชื่นมากอะทุกคน เข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นรสชาติของ Gen Z คือชินว่ามันอร่อยมากเลยอะทุกคน คือแบบมันไปได้สุดมาก มีทั้งความเปรี้ยวๆของยูสุนะคะ แล้วก็ความอมหวานของสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ อืม แล้วคือกลิ่นเขานะคะ unique มากๆเลยอะชิคว่า gen ไหนก็ต้องชอบค่ะคือชิคก็ชอบมากๆเลย มันสุดยอดอะทุกคน คืออยากจะบอกว่าคือเขามีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบกล่องเลยนะคะ และชิคชอบที่เขาลดน้ำตาลถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แถมยังมีวิตามินดีแล้วก็วิตามิน E สูงอีกนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นรสชาติ limited นะต้องไปหาซื้อมาลองเลยนะคะ หาซื้อง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะซื้อผ่าน Dutch Mill Delivery ก็ได้นะคะ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำค่ะ แล้วมาระเบิดความฟินไม่มีกักนะคะ กับนมเปรี้ยว Dutch Mill รสยูสุสตรอเบอรี่กันนะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะคะ ถือว่าตกเทรนด์มาก อย่าลืมไปหาลองกันนะ บาย